สวัสดีค่ะนักเรียนที่รักทุกคนนะคะนักเรียนคะวันนี้มาทบทวนไทย สี่จุดสาม นะคะครูบอกแล้วถ้าใบงานอันไหนที่นักเรียนทำแล้วนักเรียนไม่ต้องทำส่งครูแล้วนะคะ อ่ะนักเรียนมาดู ให้นักเรียนเติมคำในช่องว่างให้สมบูรณ์นะคะมีคำว่าลำหักพระราชนิพนธ์ซาไกหงิกสามเศร้าบอเราปริศนาก๋อยโปรดเกล้าพื้นเมืองข้อที่หนึ่ง เงาะคือชนพื้นเมืองที่อาศัยอยู่ในป่าทึบข้อที่สองบทละครเรื่องเงาะป่าเป็นบทพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ข้อที่สามเงาะป่าซาไก เงาะป่าซาไกคือกลุ่มชน กลุ่มเอ่อชนกลุ่มหนึ่งที่เล่ร่อนอยู่ในป่าบริเวณภาคใต้ ข้อที่สี่บทละครเรื่องเงาะป่าเป็นเรื่องราวของรักสามเศร้าระหว่าง หนึ่งหญิงสองชายข้อที่ห้าลำหับคือตัวละครเอกฝ่ายหญิงข้อที่หกปอเราคืออาวุธชนิดหนึ่งที่ใช้ เป่าลูกดอกเพื่อล่าสัตว์ข้อที่เจ็ดนามสกุลศรีธานโตเป็นนามสกุลของพวกซาไก ซึ่งสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีโปรดเกล้าพระราชทาน ข้อที่แปดชาวซาไกมีผิวดำและมีผมหงิกติดหนังติดหนังศีรษะ ข้อที่เก้าภาษาของพวกเงาะคือภาษาก๋อย ข้อที่สิบพวกเด็กๆชอบเล่นปริศนาคำทายอ่านนักเรียนดูใหม่นะคะข้อที่หนึ่งเงาะคือชนพื้นเมืองที่อาศัยอยู่ในป่าทึบ ข้อที่สองบทละครเรื่องเงาะป่าเป็นบทพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ข้อที่สามเงาะป่าซาไกคือชนกลุ่มหนึ่งที่เล่ร่อนอยู่ในป่า บริเวณภาคใต้ ข้อที่สี่บทละครเรื่องเงาะป่าเป็นเรื่องราวของรัก สามเศร้าระหว่างหนึ่งหญิงสองชายข้อที่ห้าลำหักคือตัวละครเอกฝ่ายหญิง ข้อที่หกบอเราคืออาวุธชนิดหนึ่งที่ใช้เป่าลูกดอกเพื่อล่าสัตว์ ข้อที่เจ็ดนามสกุลศรีธานโตเป็นนามสกุลของพวกซาไก ซึ่งสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีโปรดเกล้าพระราชนิพนธ์ ข้อที่แปดชาวซาไกมีผิวดำและมีผมหงิกติดหนังศีรษะ ข้อที่เก้าภาษาของพวกเงาะคือภาษาก๋อยข้อที่สิบพวกเด็กๆชอบเล่นปริศนาคำทายให้นักเรียนลอกตามครูนะคะ อ่านักเรียนฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในสัปดาห์นี้ครูคิดว่าคงจะเป็นสัปดาห์สุดท้ายหรือเปล่าในการเรียนนะคะ นักเรียนที่ยังไม่ได้ส่งงานของครูเลยเวลานักเรียนส่งงานนักเรียนอย่าส่งแบบปึ้งปึ้งปึ้งนะคะ ช่วยกรุณาส่ง นะคะ ทีละหน่อยละหน่อยนะคะเพราะถึงจะเธอจะส่งปึ้งปึ้งปึ้งอะเกรดสี่ของเธอก็ไม่มีแล้วนะคะ เพราะเนื่องจากว่านักเรียนไม่ได้ส่งตามกำหนดวันเวลานะคะ บางคนไม่เคยเข้าซูมคุณครูเลยค่ะ นะคะ ซูมก็ไม่เข้างานก็ไม่ ส่ง ก็ไม่รู้จะพูดว่าอย่างไง นะคะ ก็ครูก็ไม่รู้จะพูดว่าอย่างไงเพราะฉะนั้น ก็ต้องเป็นไปตามที่นักเรียนทำตัวนักเรียนนะคะ งานครูแบบก็ไม่ได้เยอะแยะอะไรเลย ยิ่งตอนนี้ยิ่งทบทวนนะคะถ้าแบบหัดไหนทำไปแล้วนักเรียนก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมาทำส่งครูอีกแล้วนะคะ คือนักเรียนเก็บไว้ดูเฉยๆนะคะหรือมองผ่านไปว่าเก็บไว้เป็นความจำเผื่อมันจะมีประโยชน์แก่นักเรียนในเวลาที่นักเรียนสอบนะคะ นักเรียนคนใดที่ตั้งใจเรียนส่งงานของครูตลอดเวลาครูบอกเลยว่าครูให้เกรดสี่เลยค่ะ แค่นี้แหละค่ะ ครูให้เกรดสี่เลยค่ะถ้าลายมือไม่สวยหักมานิดนึงนะคะอาจจะเหลือ สามจุดห้า นะคะ แต่สำหรับคนที่ไม่ส่งเลยเนี่ยครูแบบ ไม่รู้จะร้องเพลงอะไรอยากจะร้องไห้ เวลาสอนครูใช้เสียงเกือบตายแต่ นักเรียนไม่ส่งงานครู ครูก็เสียใจมากๆเลยนะคะ นักเรียนลองสังเกตคำแต่ละคำในนี้นักเรียนลองดูซิมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเงาะป่าถูกไหมคะ เรื่องเงาะป่าสาไก่ถูกไหมคะเห็นไหม เขาบอกเงาะเป็นชนพื้นเมืองนะ ซึ่งบทละครเรื่องเงาะป่าเป็นบทละครของ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้านะคะนักเรียนบางคนยังไม่ทราบเลยว่า รัชกาลทุกรัชกาลมีพระนามว่าอะไรบ้างอย่างพระจุลจอมเนี่ยบางคนยังไม่รู้เลยว่ารัชกาลที่ห้า พระจอมรัชกาลที่สี่พระจุลรัชกาลที่ห้านะคะ พระมงกุฎเกล้ารัชกาลที่หกนะคะพระปกเกล้าเจ็ดนะคะพระอานันทมหิดลแปดนะคะภูมิพระภูมิพลเก้านะคะ แล้วก็มารัชกาลที่สิบเลยนะคะ รัชกาลที่หนึ่งนักเรียนทุกคนพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกรัชกาลที่สองอะไรคะ อืม นักเรียน ครูไม่อยากจะพูดเพราะว่าที่จริงมันเป็นของวิชาพวกสังคมนะคะ วิชานี้ไอ้วิชาประวัตินะคะนักเรียนจะต้องรู้จักรัชกาลทุกรัชกาลนะคะ นักเรียนบางคนก็รู้ครูรู้นะคะ มีใครบ้างที่ที่ไม่รู้ก็ก็ลองศึกษาดู สำอ่านักเรียนดูนะคะ สำหรับวันนี้นะคะนักเรียนถ้าใครทำไม่ทันก็ย้อนวิดีโอครูกลับไปดูนะคะ วันนี้นะคะครูขอก็บอกคำว่าสวัสดีค่ะ